ครับสวัสดีครับพบกับเมนูหลากหลายนะครับกับเชฟตั้มนะครับวันนี้มีเมนูแปลกๆนะครับอร่อยอร่อยนะครับคือหมูตกครกนะครับ บางคนนะครับไม่อยากทานเส้นมะละกอนะครับอยากทานแต่เนื้อหมูนะครับเราก็เลยทำเป็นคล้ายๆส้มตำนะครับแต่เราใช้เนื้อหมูย่างนะครับเคล้ากับน้ำส้มตำนะครับมีผักด้วยนะครับ ทำให้อร่อยยิ่งขึ้นนะครับเรามาดูวิธีทำกันเลยนะครับน้ำส้มตำนะครับที่จะเคล้ากับหมูตกครกนะครับหมูตกครกนะครับมีส่วนผสมนะครับกระเทียมสับกับพริกสับนะครับ น้ำมะนาวนะครับ น้ำปลานะครับ น้ำมะขามเปียกนะครับ แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะครับ ครับเมื่อได้น้ำยำของหมูตกครกแล้วนะครับเราก็นำเนื้อหมูนะครับที่เราย่างเรียบร้อยแล้วการย่างหมูนะครับมีเคล็ดลับก็คือเอาช้อนส้อมจิ้มนะครับที่เนื้อหมูนะครับนวดกับน้ำมันนะครับให้หมูเป็นเมือกนะครับเพื่อให้เนื้อหมูนุ่มนะครับน้ำมันจะเป็นตัวแทรกให้เนื้อหมูหรือโปรตีนนะครับนุ่มขึ้นนะครับก่อนนำไปย่างนะครับ เมื่อย่างเรียบร้อยแล้วนะครับก็เอาเนื้อหมูใส่ในหม้อยำนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็เคล้ารวมกันนะครับ น้ำยำหมูตกครก และมะเขือเทศนะครับ ถั่วฝักยาวครับ แล้วก็แครอทสับนะครับ เมื่อเราใส่ผักต่างๆลงไปเรียบร้อยแล้วครับเคล้าให้เข้ากันนะครับ เคล้าเบาๆนะครับเพราะว่าในช่วงจังหวะเคล้าน้ำยำกับเนื้อหมูนะครับ แล้วก็ผักนะครับถ้าเคล้าแรงนะครับผักจะช้ำไม่อร่อยนะครับเมนูง่ายๆกับเชฟตั้มนะครับหมูตกครกนะครับอร่อยอร่อยนะครับ รสชาติจี๊ดจ๊าดนะครับ ทำทานที่บ้านได้นะครับแล้วก็ทำที่ร้านอาหารได้นะครับเป็นเมนูทันสมัยนะครับลองทำดูนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับหมูตกครกนะครับกับเชฟตั้มเข้าครัวกับเชฟตั้มทำง่ายๆนะครับอร่อยง่ายๆสบายๆนะครับกับเชฟตั้มครับ